ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับ หวยฮานอยนะครับสองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ยี่สิบเก้านะครับมิถุนายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับแนวทางหวยฮานอยนะครับและก็ลาวพัฒนานะครับก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับเข้าทั้งฮานอยนะครับเข้าทั้งลาวพัฒนานะครับสองเด้งนะครับ สำหรับหวยฮานอยเมื่อวานนะครับเลขที่แอดมินให้ไปนะครับ เด่นสี่กับเจ็ดนะครับก็เข้านะครับสี่ก็เข้าเก้าสี่นะครับ สำหรับเด่นสี่นะครับสำหรับเจ็ดนะครับก็เข้าแปดเจ็ดในรอบ วี ไอ พี นะครับสี่เก้าในรอบปกตินะครับ สำหรับเลขเบิ้ลนะครับแอดมินให้เมื่อวานนะครับสี่สี่นะครับเจ็ดเจ็ดและก็ศูนย์ศูนย์นะครับก็เข้าเลขเบิ้ลอยู่นะครับถ้าพี่น้องเบิ้ลนะครับในรอบพิเศษนะครับ เลขสองตัวล่างออกสูงศูนย์ศูนย์นะครับสำหรับแนวทาง หวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในวันที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมานะครับ เลขที่แอดมินเจาะให้นะครับเด่นนะครับคือหนึ่งนะครับ เด่นหนึ่งแล้วก็เจาะแปดหนึ่งนะครับแล้วก็เก้าหนึ่งนะครับ ก็เข้าแปดหนึ่งหนึ่งแปดล่างนะครับ บนนะครับกราบขอขอโทษขออภัยนะครับเข้าบนนะครับของแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สำหรับชุดสามตัวก็เกี่ยวเข้าโต๊ดนะครับให้หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเลขออกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็เข้าสองตัวนะครับทั้งฮานอยนะครับ ทั้งลาวพัฒนานะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับเมื่อวานนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะครับสองตัวเน้นรูดนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับ เลขที่ผมได้มาวันนี้นะครับเลขเด่นนะครับมีเก้านะครับแล้วก็มีหนึ่งนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับอย่าลืมรูดเก้ากับรูดหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเก้านะครับก็จะมีศูนย์เก้านะครับ สี่เก้านะครับหนึ่งเก้านะครับสองเก้านะครับ สำหรับชุดเจาะก็จะมีสี่ตัวนะครับ สำหรับหนึ่งนะครับก็เจาะได้แปดหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับสองหนึ่งนะครับสี่หนึ่งนะครับ สำหรับเด่นหนึ่งนะครับ ก็มี เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าให้เน้นรอบนะครับแอดมินก็สามารถนะครับบอกเอาไปยกได้ทั้งสามนอยนะครับ นอยพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับถ้าชื่นชอบเฉพาะกิจนะครับก็สามารถเอาไปชมในรอบเฉพาะกิจได้เลยนะครับสำหรับตัวเลขที่วงกลมไว้นะครับ สำหรับเบิ้ลวันนี้นะครับก็จะมีเก้าเก้านะครับหนึ่งหนึ่งแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับเมื่อวานก็ออกเบิ้ลศูนย์ศูนย์นะครับ สำหรับชุดสามตัววันนี้นะครับก็จะอยู่ที่นะครับสามศูนย์เก้านะครับ ห้าสี่เก้านะครับเก้าเก้าหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับชุดสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจแอดมินนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผม สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ